วิธีการเชื่อมต่อดอกนะคะ เราก็จะหยิบไหมมาเส้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ดูว่า มันควรจะ ให้มันจิ้มที่ตรงไหน อย่างจุดเนี้ย เราก็ทำเชื่อมต่อกันไปเลยค่ะ คือเราจะจะจะแทงลงระหว่าง ระหว่างชิ้นงานสองชิ้นนะคะ ก็ลอดห่วงเนาะ แล้วก็ ถักโซ่หนึ่ง โซ่สอง นะคะ แล้วเราก็จะดึง ดึงลอดไปอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็จิ้มชิ้นต่อไป ดูว่าอันไหนมันควรจะติดกับอะไรอย่างเงี้ย งานมันสามารถซ้อนกันได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จิ้มแบบนี้เนาะ อย่างตัวนี้ กับตัวนี้ นี่ค่ะ บางทีเราก็ต้องเชื่อมถึงสามจุด คือเป็นการผูก ไปแต่ละปมแต่ละปมอะค่ะ เพื่อนดูที่ความสมดุลนะคะ แต่ลักษณะคือเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะไป แนวนี้นะคะ อันนี้ก็ปล่อยไปก่อน เราค่อยมา เชื่อมอีกทีหนึ่ง งานให้มันซ้อนกันได้นะคะเพื่อนๆ เราต้องการหยิบตรงไหนให้มันซ้อนตรงไหนเราก็ทับไปเลยค่ะ อย่างตรงเนี้ยเราต้องการที่จะให้ซ้อนทับตรงเนี้ย แล้วก็มาจิ้มช่วงฝั่งกลางได้เลยนะคะ หรือบางทีเราก็จะสลับกัน ทีแรกตัวนี้ขึ้นข้างบน อีกฝั่งหนึ่งเราอาจจะใช้ไหมเหลือบขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้เกิดเป็นมิติ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็น อ่า อย่างบางทีสีเหลืองขึ้น บางทีก็ไหมเหลือบขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบถ้าเหลืองขึ้นก็ต้องเหลืองทั้งหมดก็ไม่ใช่นะคะ เราสามารถสลับได้นะคะเพื่อนๆ ตรงไหนที่มันจะพองก็ปล่อยให้มันพองนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจค่ะ เราจะเชื่อมเฉพาะในจุดที่ ที่เป็นกลีบดอกนะคะ กลีบพวกนี้ค่ะ ส่วนข้างบนเนี่ยเราจะไว้ถักตะข่าย หมายถึงช่วง ช่วง ช่วงนี้ค่ะ เราจะไม่ไปจนถึงสุดนะคะ เราจะอยู่แค่ในช่วงของ ของการเชื่อมกลีบดอกพวกนี้ค่ะ อยู่ที่ประมาณ เราจะเชื่อมอยู่ที่แค่ประมาณ ประมาณวันนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยเราจะปล่อยทิ้งไว้ก่อนค่ะ มันจะเป็นเรื่องของการถักตะข่าย ส่วนตัวเชื่อมงานตัวเนี้ย ก็จะถือว่าเป็นการเชื่อมแบบแค่ให้งานเป็นกลีบ เป็น เป็นดอกหนึ่ง เหมือนเราถักเสร็จดอกหนึ่งอะค่ะ ไหมตัวไหนที่เราไม่ใช้แล้วเราก็ตัดทิ้งไปได้ ส่วนตัวไหนที่เรา ที่เราจะยังใช้อยู่เราก็สามารถเอา เอาไว้ได้ค่ะ อย่างตัวเนี้ยไม่ใช้งานละเราก็สามารถทิ้ง เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ